อะไรที่คือการประสบความสำเร็จในสายงานดนตรีของคุณครับ คุณน้องนนท์
เรา คือ ผมเปรียบ ชีวิตเนี่ยครับ เหมือนกับเราเดินทาง ความสำเร็จ ก็คือขั้น คือฟุตบาทอีกชั้นหนึ่งที่มันเสริมพื้นที่เราเดินมาตลอดเสมอกันความสำเร็จก็จะยกให้เราสูงขึ้นไปเรื่อยๆมันขอให้เป็นความขอให้เป็นเหมือนกับบันไดอีกขั้นหนึ่งที่เราได้มาแต่อย่าให้ เป็นจุดจบของทางเราเรารู้สึกว่า ความสำเร็จนี้เราได้มาแล้วเราทำยังไงพัฒนาให้มันดีขึ้นไป นักธุรกิจอะครับเขา เงินยี่สิบบาท เขามีเงินเท่านี้ตอนเด็กๆพอโตขึ้นทำไมเขามีเงินเท่านั้น เรารู้สึกว่าเราได้โอกาสแล้วเราเราเราก็อย่าหลงกับจุดนี้รู้สึกว่าอยากทำอะไรอีกเพราะชีวิตเราไม่ได้จบแค่สิบหกปีนี้แต่มันยังไปอีกหลายปีก็ทำไปเรื่อยๆเลยทำเรื่อยๆความสำเร็จ มันไม่มีมันมีแค่เหมือนกับการผ่านข้อสอบอะครับ ข้อสอบแต่ละครั้งผ่านเราก็ดีใจทำอะไรที่ยากขึ้นไปอีกทำอะไรอีกทำอะไรอีกเพราะโลกนี้ต้องการอะไรดีๆเยอะ ครับ
ก็เดี๋ยวว่างๆเอาไปสอนส